ตอนที่ 21 หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง กว่าจะลากเด็กเอาแต่ใจและเจ้านายในร่างเดียวกันออกมาจากห้องน้ำได้ก็ป่าเข้าไปเกือบ10 นาที การซื้อของเข้าบ้านที่ปกติน้อยหน่าทำเองรวดเร็วกลับต้องเชื่องช้าและน่าอายเพราะพรีมรตาพูดจาติดเรทได้หน้าตาเฉยตลอดทางแถมยังลวนลามน้อยหน่าเล็กๆน้อยๆแบบ no care no สนไม่สนใจใครทั้งนั้น สรุปว่าที่ลากไปเคลียร์ในห้องน้ำเหมือนลากเข้าไปให้เขาปู้ยี่ปู้ยำตัวเองแล้วก็เสร็จ ปัดโธ สุดท้ายน้อยหน่าซื้อของไม่กี่ชนิดกลับต้องใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมง เราไปดูเสื้อผ้ากันไหมจ๊ะนาอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวพรีมซื้อให้ ไม่เอาค่ะ น้อยหน่าปฏิเสธทันทีอย่าหวังว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมน้อยหน่ายังจำได้ถึงครั้งแรกที่มาซื้อเสื้อผ้ากับพรีมรตา พรีม พรีมคะ นั่นใช่พรีมหรือเปล่าเอ๊ะใช่พรีมจริงๆด้วย ขณะที่ทั้งคู่กำลังต่อคิวคิดเงินจู่ๆก็มีสาวสวยผมยาวรูปร่างใกล้เคียงกับน้อยหน่าเดินเข้ามาทักทายพรีมรตาหากเหมือนแค่รูปร่างน้อยหน่ายังไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอผู้หญิงคนนั้นเข้ามาใกล้ๆหน้าตาเหมือนกับน้อยหน่าราวกับพี่น้องที่คลานตามกันมา อ้าวนิน กลับมาไทยแล้วเหรอ เพิ่งมาถึงเมื่อหลายวันก่อนเหมือนอย่างที่พรีมว่าจริงๆดูไบอ่ะไม่มีอะไรน่าสนใจเท่า ที่ไทยเลย ไม่พูดเปล่าหญิงสาวยังเดินเข้ามาควงแขนพรีมรตาอย่างสนิทสนมซึ่งยืนอยู่ด้านข้างเลย แม่ครัวสาวเห็นสายตาที่ยานินมองพรีมรตาแล้วก็ขมวดคิ้ว ดูท่าแล้วเจ้านายสาวคนนี้คงเสน่ห์แรงไม่หยอกขนาดสาวบินไปดูไบยังติดใจของอยู่ไทยเลย ถ้าวันไหนพริมว่างอ่ะไปรับนินกินข้าวหน่อยนะคะกลับมาคราวนี้ก็คงไม่ไปไหนอีกแล้วล่ะนินว่างมากเหงาด้วย เหงา หรือเงียน แม่ครัวตัวอวบอยากจะตบปากตัวเองหลายครั้งสงสัยช่วงนี้น้อยหน่าใกล้เมนมาถึงอารมณ์ไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางนักในใจคิดไปต่างๆนานาไม่ว่าจะหยาบคายหยาบโลนแค่ไหนน้อยหน่าก็คิด จนทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้บ่อยๆทั้งๆที่หญิงสาวซึ่งกำลังกระหนุงกระหนิงกับพริมรตาข้ามหน้าข้ามตาตัวเองอยู่นี่อาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานนมหรืออาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องก็เป็นไปได้ นั่นแหละ นินมารู้จักแฟนเราก่อนสิ นี่น้อยหน่า เป็นรุ่นพี่พวกเรา2 ปี เมื่อพรีมรตาเห็นยานินไม่สนใจจะทักทายคนข้างๆ ก็รีบแนะนำน้อยหน่าอย่างสุภาพ อีกทั้งในใจไม่ค่อยพอใจนักที่ยานินเมินคนรักของตัวเอง ทว่ายังรั้งดูท่าทีอยู่ หากยานินทำอะไรเกินเลย พรีมรตาย่อมไม่ปล่อยไว้เหมือนคราวอารีนา ยานินได้ยินคำแนะนำก็ฉีกยิ้มเริงร่าเกินปกติ หันหน้ามามองน้อยหน่า พลางเอ่ยทักทายเสียงสดใสกระแทกใจ สวัสดีค่ะพี่น้อยหน่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พรีมนี่ไม่เปลี่ยนเลย ยังชอบผู้หญิง แบบนินอยู่อีก ทั้งคำพูดและท่าทีเหมือนไม่ตั้งใจของยานินทำเอาพรีมรตาแทบอยากจะพ่นไฟ ก็แค่แฟนเก่า แฟนเก่าเก็บที่ไม่คิดแม้แต่จะ return นินก็ยังคงเป็นนินที่ร้ายและอวดดีได้ตลอดเวลา พรีมรตาผู้มีประสบการณ์มาแล้วไม่มีทางปล่อยให้คำพูดจากคนอื่นเล็กๆน้อยๆมาทำลายความสัมพันธ์ของตัวเองกับน้อยหน่าได้อีก หน่าจ๊ะ นี่ยานิน แฟนเก่าของพรีม คนนี้ไงที่พรีมเคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อน ว่ายานินน่ะเขาทิ้งพรีมไปแต่งงานกับผัวฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยอายุคราวพ่อเลยนะ เขาบอกว่าเพราะว่าพรีมอะทำลูกให้ไม่ได้ แม่แปลกเนาะ ของไม่ดียังคิดว่าตัวเองมีราคา พรีมเหรอจะหันกลับไปคว้าอะไรแบบนี้มาไว้ในชีวิตอีก พรีม น้อยหน่าพยายามกลั้นขำสุดชีวิต แต่พอสบตากับพนักงานที่เคาน์เตอร์คิดเงิน ก็รีบเบือนหน้าหนี เพราะพนักงานสาวเผลอหัวเราะแบบไม่มีเสียงจนต้องปิดปากไว้ ให้ตายสิ พรีมรตาปากคอเราะร้ายอย่างที่คาดไม่ถึงสิ่งที่น้อยหน่าทำได้ก็คือกลั้นขำแล้วยิ้มหวานทักทายอย่างสุภาพเพื่อไม่ให้เสียมารยาท ส่วนยานินจะโกรธขึ้นหรือกระทืบเท้าแรงแค่ไหน น้อยหน่าก็ทำเป็นเพียงมองผ่านๆ เหมือนดูหมากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางไปก็เท่านั้นเอง คิดเงินเสร็จแล้วพี่ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ น้องนิน น้อยหน่ายิ้มหวานจนตาหยี ส่วนพรีมรตาก็ไม่น้อยหน้า โบกมืออำลา ส่งยิ้มพร้อมกับสายตาเชื่อดเฉือนให้ พรีมรตาหวังว่ายานินจะเจ็บแล้วจำ ไม่อยากทำร้ายใครให้น้อยหน่าเห็นสักเท่าไหร่ ภาพพจน์สามีในอนาคตของพรีมรตาจะต้องน่ารัก นอบน้อม ให้เมียรักเมียหลง หากได้เห็นธาตุแท้ของพรีมรตาแล้ว เกรงว่าน้อยหน่าจะไม่พรากพรหมจรรย์และตั้งท้องลูกให้นั่นเอง นาอยากไปไหนต่อไหมจ๊ะ เย็นนี้กินข้าวกันไหม พรีมรตาเอ่ยปากถามเมื่อมาถึงคอนโดและจัดข้าวของลงตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว น่าจะไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนค่ะ เลี้ยงอำราคิรินกับวิก พรีมไปด้วยได้ไหมคะ คุณพรีมแน่ใจหรอคะว่าอยากไป น้อยหน่าถามย้ำอีกครั้ง แต่พรีมรตาก็ยังพยักหน้าหงึกงัก แน่นอนสิจ๊ะคนดี งั้นก็ไปสิคะ ในตอนรับปาก น้อยหน่าไม่เอะใจเลยว่า รอยยิ้มน่ารักที่ทำให้ตาพล่ามัวนั้น เป็นรอยยิ้มของคนที่มีแผนในใจ คุณพรีม ทำไมไม่กินล่ะคะ วิกตอเรียถามใส่ซื่อ ไม่ได้รู้ว่าคนที่นั่งงงในดงหมูกระทะอยู่นี่ เป็นคนที่เลือกกินที่สุดของที่สุดในสามโลก แกก็ปิ้งให้น้องเขาสินะ ทานเยอะๆนะพรีม คืนนี้จะได้พักผ่อน สุดที่รักขยิบตาก่อนจะพลิกหมูในกระทะอย่างอารมณ์ดี พี่ที่รักไม่ไดเอทเหรอคะ พรีมรตาถามเมื่อเห็นนางแบบสาวหุ่นดีมานั่งโต๊ะได้ก็ปิ้งหมูยัดใส่ปากนับคำไม่ทัน พรีมรตาอึ้งไป ไม่ใช่ว่ารังเกียจอาหารราคาถูก แต่ไม่เคยรับประทานอาหารพวกนี้มาก่อนเลย หมูกระทะสำหรับพรีมรตานั้นอย่างน้อยก็เป็นร้านบนห้างสรรพสินค้า No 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 ไม่ไดเอทจ้า ถ้าเราเชื่อมั่นนะน้องพรีม หมูสามชั้นก็เป็นผักลวกจ้ะ ว่าแล้วนางแบบสาวก็จ้วงมันหมูลงในถ้วยน้ำจิ้ม ส่งเข้าปาก ไม่สนใจเสียงกรีดร้องของวิกตอเรียและคิรินที่จ้องอยู่ก่อนแล้ว นั่นมันมันหมูของฉันนะยะ โอ้ sorry นะจ๊ะวิกกี้ ไวกว่าได้ก่อนยะ บริหารงานโรงแรมก็ทำได้ดี เจรจาธุรกิจก็มีประสบการณ์เยอะ แต่พริมรตาไม่รู้จะทำอย่างไรกับสงครามหมูกระทะในครั้งนี้ดี วิกตอเรีย คิริน และสุทธิลักษณ์กำลังด่าทอกันด้วยถ้อยคำจิกกัดแบบน่ารัก เพราะว่ามันหมูสามชั้นได้ถูกแย่งไปแล้ว เพื่อนสนิทของคนรักต่างจ้วง แทง พลิก เนื้อหมูราวกับจอมยุทธมือฉมัง พรีมรตาหันไปมองรอบๆโต๊ะอื่น โต๊ะอื่นเองก็ไม่ต่างกัน ยิ่งป้ายหน้าร้านที่เขียนว่า อิ่มไม่อั้น คนละ 99 บาท จิตใจของเจ้าของร้านต้องเข้มแข็งแค่ไหน หากมาเจอภาพการกินไม่หยุดตรงหน้านี้ มีแต่จะขาดทุนทั้งนั้น น้อยหน่าไม่รู้จะขำหรือสงสารพรีมรตาดี หันมาอีกทีก็เจอกับใบหน้าเหลือหลาของพรีมรตาซะแล้ว สุดท้ายคนที่ใจอ่อนเสมอก็จัดแจงรินน้ำจิ้ม3อย่างลงในถ้วย แกะตะเกียบไม้ราคาถูกยื่นให้ คุณพรีมเอาตะเกียบจุ่มลงไปในน้ำซุปก่อนนะคะ เมื่อพรีมรตาหยิบตะเกียบงงๆ น้อยหน่าก็ตักเอาน้ำซุปในหม้อที่เดือดปุดๆออกมาล้างถ้วย จาน และช้อนที่วางอยู่ตรงหน้าของเจ้านายสาวให้ เท่านั้นยังไม่พอ น้อยหน่ายังนำมาเช็ดด้วยกระดาษชำระที่พกมาเองอีก เพราะรู้ว่าพรีมรตาเป็นคนเรื่องมากอย่างไรในการกิน ตอนแรกน้อยหน่าเลยกะจะชวนมาแกล้งสักหน่อย ทว่าพอเจอสถานการณ์จริงเข้าไป เห็นใบหน้าตื่นตะลึงอย่างชะงักงันของพรีมรตา น้อยหน่าก็ดันสงสารซะอย่างนั้น คุณพรีมเอาตะเกียบจิ้มชิมน้ำจิ้มสิคะ ร้านนี้เด็ดมากจริงๆ หน่าชอบอันนี้ บอกให้จุ่มตะเกียบลงน้ำจิ้ม พรีมรตาก็จุ่มและแช่ไว้อย่างนั้น จนน้อยหน่าส่ายศีรษะ ต้องหยิบตะเกียบขึ้นมาจิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อย แล้วยื่นไปข้างหน้าพรีมรตา ชิมสิคะ หน่าป้อนนะ จะชักช้าอยู่ใย แม้จะไม่เคยกินของพวกนี้ แต่ถ้าคนบนโต๊ะกินอร่อย แถมมีสาวป้อนถึงปาก พรีมรตาก็อ้าปากรออย่างใจจดจ่อ อร่อยดีแฮะ ในที่สุด พรีมรตาก็เลือกน้ำจิ้มที่ถูกปาก2ถ้วย ทางร้านปรุงได้รสชาติอร่อยอย่างที่น้อยหน่าบอก เดี๋ยวหน่าคีบหมูให้นะคะ คุณพรีมทานได้เลย ต้องสุกๆ เดี๋ยวจะไม่สบายท้องนะ เมื่อเห็นว่าพรีมรตาไม่ทำตัวรังเกียจ กลับทั้งทานอย่างอร็ดอร่อย ทำตัวน่ารัก ชวนคนบนโต๊ะพูดคุยอย่างไม่ขัดเขิน คนขี้สงสารอย่างน้อยหน่า ก็หลงลืมไปแล้วว่า เรื่องโกรธงอนนั้นจะต้องทำถึง7วันให้ตามเป้าที่ตั้งไว้ ภาพคู่รักคีบอาหารให้กัน ทั้งยังดูแลเอาอกเอาใจ ทำเอา3คนโฉด เอ้ย 3คนโสด ผู้ร่วมโต๊ะเบะปากมองบน พูดคุยซุบซิบอย่างออกรถ ยกเว้นนัดดนัยที่เขียวแก้มตุยอยู่เงียบๆ เพราะขณะที่ทุกคนกำลังเผลอ นี่แหละคือช่วงกอบโกยหมู3ชั้น พรีมรตาเปิดซิงหมูกระทะครั้งแรกของตัวเองได้อย่างงดงาม ของตามท้องตลาดที่คนทั่วไปรับประทานไม่ได้แย่เลย กลับอร่อยแต่จนหยุดไม่ได้ พรีมคีบหมูที่สุกแล้วเข้าปากตัวเองบ้าง และอาปากรับตะเกียบของคนรักข้างๆบ้าง จนเมื่อท้องเริ่มแน่น และน้อยหน่าก็ดูแลด้วยรอยยิ้มเป็นอย่างดี บัดนี้คงถึงเวลาที่สมควรแล้ว ที่พรีมรตาจะทำตามแผนที่วางไว้กับสุดที่รัก <coughs> หน่าจ๊ะ เรามาถ่ายรูปคู่กันหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ หน่าหน้ามันจะตาย น้อยหน่ากำลังพลิกหมูมือเป็นระวิง เกิดอาการไม่มั่นใจขึ้น แต่สุดท้ายก็ยอมพยักหน้ายินยอม พรีมรตาเองก็อุตส่าห์ปรับตัวทานอาหารพื้นๆได้โดยไม่บ่นสักแอะ ซ้ำยังทำตัวน่ารักจนน้อยหน่าหลง น้อยหน่าจัดการผมตัวเองซับมันด้วยกระดาษทิชชู่เล็กน้อย และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรีมรตาในการถ่ายเซลฟี่ พรีมอัพลงโซเชียลได้ไหมคะ ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พรีมรตายิ้มหวานตอบคนตัวอวบ ก่อนจะใช้หลังมือลูบแก้มใสเบาๆ โดยที่เจ้าของแก้มหันมายิ้มหวานสดใสให้ เอาวะ ลุย ใจของพรีมรตารัวกองรบแล้ว มือที่พิมพ์ status สั่นเบาๆ แม้จะตื่นเต้น แต่พรีมรตาก็อยากทำในสิ่งที่หวังมาในช่วงหลังนี้ให้สำเร็จ กดแชร์สู่สาธารณะเสร็จแล้ว เจ้าของมือเรียวก็เป่าปากหลายครั้งด้วยตื่นเต้นและลุ้นระทึก พรีมรตาวางมือถือไว้ข้างตัว รับประทานอาหารมื้อเย็นต่อ ทว่ายังไม่ถึง 20 วินาที status IG ที่แชร์ลง Facebook ส่วนตัวด้วย ก็ทำเอามือถือของพรีมรตาส่งเสียงดังไม่หยุด แม้จะไม่ใช่เน็ตไอดอล แต่พรีมรตาก็มีคนติดตามอยู่หลายหมื่นใน IG รวมถึง Facebook ที่เปิด private เฉพาะครอบครัวและเพื่อนเท่านั้น เสียงดังไม่หยุดนั้นเองทำให้น้อยหน่าเริ่มสงสัย พลางแบมือไปด้านหน้าของพรีมรตา คุณพรีมอัพว่าอะไรคะ ทำไมถึงมีคนมาคอมเมนต์ไม่หยุดเลย ขอหน่าดูหน่อย อะไรจ๊ะ พรีมรตาแกล้งไขซื้อ แต่น้อยหน่าก็ยังกระดิกมือหลายครั้ง ส่งมาซะดีๆค่ะ หากพิมพ์อะไรไม่เข้าท่า น้อยหน่าตั้งใจจะลบพร้อมกับลงโทษสถานหนักเจ้าของเฟซบุ๊กซะเลย รหัสอะไรคะ 4920 จ้ะ น้อยหน่ากดรหัสผ่านมือถือตามที่เจ้าของเครื่องบอก การที่พริมรตาไม่ห่วงข้อมูลใดๆกับตัวเองเลยทำให้น้อยหน่าอิ่มอกอิ่มใจ มืออวบกดไปที่การแจ้งเตือนล่าสุดที่ยังคงมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่ามีผู้แสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นเอง น้อยหน่าเบิกตากว้าง มองรูปภาพที่โพสต์ลง มีพื้นหลังเป็นร้านหมูกระทะ มีใบหน้าของตัวเองและพรีมรตากำลังยิ้มเต็มแก้ม รูปนั้นไม่ได้ทำให้น้อยหน่าตกใจ เท่าข้อความที่เขียนกำกับไว้ ครั้งแรกกับคนสุดท้ายของพรีม พรีมรักน้อยหน่า เป็นแฟนกันนะคะ น้อยหน่ารู้สึกเหมือนแก้มระเบิดดังตูม สองหูอื้ออึง สองแก้มแดงปลั่งดังผลสตรอเบอรี่ สายตากวาดมองคอมเมนต์ของผู้คนซึ่งหลั่งไหลมาแสดงความยินดี อีกทั้งยังชื่นชมคนกล้าที่ประกาศขอคบกลางพื้นที่สาธารณะ ไหน อะไรอะไร ฮันน่า ทำไมแกหน้าแดงขนาดนี้ วิกตอเรียกรีดกราดเรียกความสนใจจากเพื่อนๆที่ก้มหน้ากินหมูกระทะอยู่ นัดดนัยที่นั่งติดน้องสาวจึงคว้าเอามือถือขึ้นมาดูก่อนจะขำพรืดวุ้นเส้นแทบจะพุ่งออกมาทางปาก จากนั้นมือถือของพรีมรตาก็โดนเวียนเทียนจากทุกคนบนโต๊ะแจกกันดูอย่างทั่วหน้า ส่วนคนในรูปสองคนกลับมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันสุดขั้ว พรีมรตายิ้มอ่อนมุมปากอย่างภาคภูมิใจยังไม่ลืมยักคิ้วหลิ่วตาให้กับพี่นัทและพี่ที่รักผู้แนะนำกลเม็ดเด็ดพรายนี้ให้ ด้านน้อยหน่านั้นใช้ตะเกียบคนกระทะปิ้งย่างไปมาไม่รู้จะทำอะไรแก้เขินดี คนดี พรีมรตาเรียกให้น้อยหน่าหันไปมองทั้งยังเอาแขนพาดมาที่เก้าอี้พลาสติกที่น้อยหน่านั่งจากนั้นก็โน้มตัวลงมากระซิบที่ข้างหู ค่ะ น้อยหน่าตอบรับทั้งที่ยังขวยเขินแม้ใบหน้าจะไม่ได้ผินไปตามเสียงเรียกแต่ใบหูข้างหนึ่งก็ถูกพรีมรตาจับจองแล้ว พรีมขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาหน่าอาจจะโกรธหรือเกลียดคนคนนี้ แต่พรีมขอ ขอได้ไหม ขอแค่อย่างเดียว ขอให้นาอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเอง เนื้อย่างมื้อนี้มันทำให้นาเห็นหรือยังว่าพรีมไม่ได้ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุด สวยที่สุด ฉลาดที่สุด หรือเหมาะกับพรีมที่สุด พรีมแค่ต้องการนาเท่านั้นเอง คนดี พรีมสัญญา สัญญาไม่ได้หรอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่พรีมสัญญานะ ว่าจะอยู่กับนาทุกเวลาที่นาต้องการ พรีมรักนานะคะ รักมาก นาอาจจะไม่ใช่คนแรก แต่เป็นคนสุดท้ายของพรีมได้ไหม น้อยหน่าเป็นแฟนกับพรีมนะ สติน้อยหน่าระเบิดตัวตายข้างกระทะเนื้อย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้หวานจนเขินขนาดนี้ ข้างในใจน้อยหน่ากรีดร้องไม่หยุดหย่อน สมองจินตนาการถึงสิ่งต่างๆมากมาย จะปฏิเสธหัวใจตัวเองไปทำไม เธอจะตั้งแง่กับหัวใจตัวเองไปทำไม เธอจะยังเล่นตัวกับความรักของตัวเองอยู่ทำไม ในเมื่อเธอรู้ดีว่า เวลามันผ่านไปเร็วแค่ไหน น้อยหน่าจะเสียใจแน่นอน หากปล่อยผ่านความรักครั้งนี้ไป ตกลงค่ะ คนตัวอวบเสียงสั่นหันไปสบตากับพรีมรตาที่อยู่ใกล้ เพียงลมหายใจถึงกัน น้อยหน่าไม่สนใจอะไรแล้ว ความโกรธความงอนที่ตั้งเป้าไว้ ชีวิตของเรามันสั้นนัก ถ้าคนตรงหน้าคือคนที่ใช่สำหรับเรา และเราก็คือคนที่เขาจะกุมมือผ่านอนาคตไปด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรที่ต้องผัดวันประกันพรุ่งอีก นา ก็รักคุณพรีมนะคะ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของสุดที่รักและวิกตอเรียดังระงมไปหมด ทั้งไทยและฝรั่งไม่สนใจสายตาแปลกๆของคนในร้าน พวกเธอทั้งหมดต่างรู้สึกว่าความหวานมันท่วมท้นไปหมด ณัฐดนัยและคิรินยักคิ้วเป็นอันรู้กัน ก่อนลูกชายคนดีของอลิซาเบธจะส่งข้อความบอกแม่บังเกิดเกล้าที่รอฟังผลอยู่ที่บ้านว่า Mission Complete ได้กันสักที เบื้องหลังของทีมวางแผนลุ้นจนเยี่ยวเหนียวไปหมด กินกินกินเลยนะพวกแก วันนี้น้องพรีมเลี้ยง สุดที่รักว่า มีป่าเลี้ยง ลุงเงี้ยไปกินโอมากาเสะแพงๆดีกว่า วิกตอเรียหยอกเย้า งั้นเอาไว้งานแต่งของเรา พรีมจะพาทุกคนไปเลี้ยงที่ภัตตาคารชั้นหนึ่งของลอนดอนค่ะ ป๋าพรีมว่าพลางยกมือที่สั่นน้อยๆของตัวเอง จับมือเล็กของคนรักแล้วลูบเบาๆ หลังจากนั้นสี่เสียงของณัฐดนัย คิริน วิกตอเรีย และสุดที่รักดังประสานพร้อมกันว่าตกลง ไม่ได้สนใจน้อยหน่าที่ขยับปากพึมพำไม่ได้สับ พรีมรตาหยิบมือถือขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นพี่สาวขี้อิจฉาของเธอนั่นเอง ว่าไงพี่พราว อยู่ร้านไหน ซอยใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เก่าของหน่าไง แล้วจะกลับกันหรือยัง พรีมรตากวาดตามองคนทั้งโต๊ะก็เห็นว่าเริ่มหยิบมือถือมากดเพิ่มเพื่อนทาง Facebook ตนกันใหญ่ จึงได้บอกพราวระวีไปว่าอีกไม่นานก็คงกลับ เดิมทีพราวระวีตั้งใจจะมาหาใครสักคนตรงนี้ แต่ว่าก็ต้องผิดหวังจึงได้เลิกล้มแผนการไป พรีมรตารู้สึกว่าพี่สาวมีเรื่องในใจ แต่ไม่พูดออกมา ก็เลยนัดพี่สาวให้ไปเจอกันที่บาร์ร้านประจำเพื่อทำตามแผนการ ขายพี่สาวแลกเมีย ตามสัญญาที่ได้ทำไว้กับสุดที่รักนั่นเอง ชั่วโมงต่อมาหลังจากไปส่งน้อยหน่าที่บ้าน พรีมรตาก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังร้าน ซึ่งได้นัดแนะกับพี่สาวไว้ ทว่าโทรศัพท์มือถือข้างกายกลับดังขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าสวยขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่าหมายเลขที่โทรเข้านั้น เป็นสายจากคนที่ไม่ได้ไปหามาพักใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะคุณตา แกยังเห็นฉันเป็นตาแกอยู่หรอพรีม ทำไมไม่โผล่หน้ามาให้ฉันเห็นบ้าง นี่มันหลายเดือนแล้วนะ โธ่คุณตาขายังไม่ถึง2 เดือนสักหน่อย อย่าโมโหสิคะ เดี๋ยวก็หัวล้านกว่าเดิมนะ ฮึ ไอ้หลานเนรคุณ แกโพสต์อะไรลงเฟซบุ๊กทำอะไรแกไม่เคยเห็นหัวตาแก เห็นหัวพ่อกับแม่แกไหม เดี๋ยวป้าตัดออกจากกองมรดกซะเลย